หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม และก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
เฮ้ยหนวกหูชะมัดเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย ใครมาเปิดเพลงเบิ่มๆแบบนี้เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเปิดเพลงนี้นะแกเปิดนุ๊บ ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ยุ่งเลย โถ่เอ้ยใครเปิดคอนเสิร์ตนี้เนี่ยโอ้โหเสียงยังดังเลยเฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยเสียงดังคนแบบจะนอนเฮ้ย ก็นายไปไหนฉันไปด้วยเพื่อนนะ โอ้โห ไปไปนุ๊บย้ายจะบ้านเลยนุ๊บ ย้ายบ้านเหรอ เออย้ายเลยเร็วๆ อ้าวอ้าวโถเอ้ยมันจะจัดคอนเสิร์ตทำเหี้ยตอนนี้ฮะเฮ้ยคนกำลังจะนอน เออตอนนี้เตรียมตัวดีกว่า แล้วเราจะไปไหนอ่ะ เออนั่นดิจะไปไหนดี เฮ้ย จะมีบ้านที่เงียบอยู่อ่ะ ตังก็ไม่มีเฮ้ยทำไงเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ก็จัดคอนเสิร์ตอีกโอ้ยชีวิต โอ้ยวางตีดื่มไม่ได้ถูกเอ้ย เอาว่าเดี๋ยวไปหาที่แจ่มๆนอนดีกว่านะ เอางั้นเลยไม่ร้อนตายเหรอ โอ้ยถ้าอยู่ทะเลทรายก็โอ้คงร้อนแถวนี้คงร้อนแน่นอนเลย เฮ้ยยังไงเนี่ยในป่าไม้ก็น่าสนใจนะนูบนะ ในป่าไม้ยุงกัดตายเลย นั่นดิโถ่เอ้ยชีวิต เอาละ เดี๋ยวฉันจะลองไปสร้างบ้านขนาดย่อมๆเลยนะ ย่อมย่อมไปเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนทำอะไรอ่ะ ก็เพื่อนหนีจากที่นี่ไงเอาละโอ้ยพร้อมเลยพร้อมเอาละ เดี๋ยวมานูบ อ่าได้เลยโอ้ยโอ้โหชะมัดเลย เอาละ ออกสู่โลกกว้าง ต้องหาที่ หาที่จำจำจำเอาละ โอ้ป่าไม้นี่มันช่างร่มรื่นเหลือเกิน มีน้ำพร้อมเลยพร้อมแม่ เอาละ ที่นี่ได้เนี่ยแต่ว่าก็กลัวยุงกัดแน่เปิ้ลใช่ไหมใช่ โอ้ เอาละเอ้ย เห็นน่าสนใจเนี่ยเอ้ย เอาละเอาละ งั้นเอาแถวนี้แล้วกันนะเฮ้ยมันต้องอากาศร่มรื่นแน่ๆเลยโอ้ ติดใกล้กับภูเขาด้วยแม่ มันแจ่มจริงเลย เอาละ เฮ้ย what what is that ทำไมมีบล็อกดินลอยอย่างนี้ฮะเฮ้ย what is that มันคืออะไร เอ มันมันรู้สึกมันเอ้ย เฮ้ยทำลายทิ้งดีกว่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย ที่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะบอกนะว่านี่เรา เข้ามาอยู่ในดินเฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอนี่ดินนี่ดินวิเศษปะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอยู่ในบล็อกเหรอบ้านอยู่ในบ้านบล็อกนั่นเหรอเฮ้ย แถวจะเจ๋งเจ๋วเฮ้ยนี่มันก็โอ้โห รู้สึกแบบสงบสุขมากเลยไม่มีเสียงดนตรีไม่มีอะไรโอ้โหนี่แหละต้องการเอาล่ะ มันเหมือนเขาวงกตเลยแฮะเตรียมดาบให้พร้อมเผื่อจะเจอบางอย่าง เฮ้ยไอ้ซอมบี้อะไรเนี่ย ฉันจะเอ้ย อะเอ้ยจะซ้ายขวา อ่าขวาร้ายซ้ายดีขวากัน แม่ เออ โอ้ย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 ซอมบี้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยซอมบี้เนี่ย โอ้ยเนี่ย โถ่เอ้ย ตกใจเลยเอาละขวาร้ายซ้ายดีซ้ายกันนะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่แน่แน่ เอาละดูทำไง เรามาเคลียร์ซอมบี้ให้หมดดีกว่า ขวาเอาไม่ได้ซ้ายกันอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ไง ถ้าเราเคลียร์นี่เสร็จได้แล้วก็ทุบหินนี่เสร็จเราก็จะได้บ้านอยู่ในบล็อกโอ้โห ไอเอิร์ธมันจีนนี่จริงๆเลยเฮ้ยถ้าเราเอา ที่ขุดหินนี่ออกมาแล้วก็ขุดนี่แล้วก็เป็นบ้านแล้วก็อุ้ย บอกเลยว่าสะดวกสบายนะอยู่ในนี่นี่โอ้โหแม่ไม่มีเสียงดนตรีแบบเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยเอาละ เฮ้ยแต่ว่าจะออกไงเนี่ย อ่าโอเคลองพูดหนึ่งสองสาม เฮ้ยออกมาแล้วโอ้โห ว้าว บ้านบล็อกมันช่างแจ่มจริงเลยในป่าโอ้โหยอดเลยเนี่ยเอาล่ะไปเตรียมอุปกรณ์ดีกว่าเฮ้ย แหมมาจากคอนเสิร์ตอีกแล้วแม่ เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเราก็มีที่อยู่แล้วช่วยนุ๊บดีกว่าไอ้นุ๊บ เฮ้ยไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บอ่าเอาไม่ใช่เอาผิดด้านเฮ้ยไอ้นุ๊บไปไหนนุ๊บโอ้แน่โอ้โห หญ้าเต็มบ้านนะเนี่ยเอ้ยเต็มบ้านเลยพวกนายเป็นใครเนี่ย เออผมก็ไม่รู้ครับผมมาเที่ยวเล่นมันหลบเสียงดนตรีเสียงดนตรีโอ้ย อานุ๊บฮะว่าไงย้ายบ้านกันฮะย้ายบ้านย้ายย้ายไปไหนอะก็เอ้ยน่านะไปที่ลับนะโอ้จริงเหรอเพื่อนโอ้โหมันสงบสุขปะเฮ้ยสงบสุขกันแล้วเพื่อนแค่เราต้องเคลียร์พี่เอ็กซ์กับฉันนะ พี่เอ็กซ์กันเหรออืมงั้นฉันช่วยเลยนะแล้วมันอยู่ไหนอะเออตามมาตามมาไหนวะอ่าไหนวะไม่เห็นมีบ้านเลย เออน่านะนี่ไงบ้านเราฮะ นี่จะเข้าไปอยู่ในบล็อกเนี่ยนะนี่บ้าป้าหรือเปล่าชายเฮ้ยไม่ได้บ้าเลยนุ๊บเชื่อดิคือมันเข้าไปได้นุ๊บไหนลองเข้าดูดิ เฮ้ยให้ลองเหรอเออจะนายไม่ได้โกหกไงอ่าได้ได้ได้เอ๊ะเดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อใจเอานะเอาเลยเอาเลยหนึ่งสองสามปึ๊บฮ่า เข้ามาแล้ว ฮะนี่เข้าได้จริงเหรอ เออได้จริง ไหนไหนไหนขอท้องเข้าไปนึง เอ้ยเข้ามาระวังด้วยเว้ย เออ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 โอ้โอ้โอ้นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้ยใจนะนี่บ้านเราไหม โอ้โหนี่บ้านเนี่ยโหมันช่างสงบสุขเหลือเกินนะเพื่อนนะ เอ้ยสงบจริงๆเลย แล้วหินนี่มาจากไหนเนี่ย ก่อนนะเข้ามาข้างในเป็นอย่างนี้เฉยเลยอ่ะเอาล่ะงั้นฉันขอเวลาทำกันนะ ได้เลยเพื่อนจัดไปวัยรุ่นอเมริกาเอ้ยวัยรุ่น เออได้เลยอ่ะพี่เอ็กนี่แน่อึ๊บอืมทุดโอ้ยพี่เอ็กเหนียวเนี่ยเอ้ยขอบคุณนะนุ๊บ ไม่เป็นไรเก็บได้จากถังขยะ ฮะถังขยะ เออนั่นแหละนะเอาล่ะก็ทำมันไม่ต้องโล่งนะอ๋อโล่งปุ๊บนี่ยังกลับบ้านดีๆห้องหนึ่งเลยนะ นั่นสิเนี่ยเฮ้ยเอาละอืมโอ้ยฮาโร่งนี่ขนาดนี้แม่ฮึบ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 อืมเอาละปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บอืม โอ้โล่งจริงนะฮะ แน่นอนนะโอ้แม่คราวนี้ไม่ต้องนอนเบียดละแม่สบายแม่ของพร้อมอะไรพร้อมอืมเอาละเก็บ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 ปุ๊บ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 เอาละนี่เลยวางรองเท้าตรงนี้นี่แม่ไม่สื่อห้องมันโล่งมันแปลกๆอ่าวางไงดีวางเตียงตรงนี้นี่ห่างกันหน่อยช่วงนี้ยกโควิดโอ้โหเป็นไงบ้านเราสุดยอดมากนุ๊บ โอ้โหมันโล่งมากเพื่อนนะฉันขอนอนได้ไหม เฮ้ยนอนจะสบายเลยแม่ฉันจะนอนเหมือนกันเนี่ยโอ้โหที่มันช่างทั้งเย็นทั้งแบบว่าแบบชุ่มชื้นนะ ชุ่มชื้นบนดินใช่ไหมเพื่อน ใช่นะเฮ้ยเอาละอืมแม่ทีนี้เขาออกง่ายๆก็แค่เดินทะลุผ่อนบล็อกไปตุ๊บออกจากข้างนอกเลย นี่ดินไม่เสพไปเนี่ย น่าคงงั้นเลยนะแม่ฉันมาเจอไม่ใช่โชคดีจริงๆเลยเนี่ยนะฟ้าไม่นุบ ก็คงว่างกันนะเพื่อนนะเอาละงั้นฉันขอนอนก็แล้วกันนะเพื่อนนะ เออได้เลยนุบเอ้ยนอนด้วยวะเฮ้ยนิ่งดึงดึงแม่ทั้งกว้างแม่ไม่มีเลยแคบเอาละนอนดีกว่าเออปึ๊บ โหเหี่ยวเหี่ยวกุ๊กเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวโอ้โห โอ้ยแล้ววันเนี้ยเฮ้ยคนจะหลับจะนอนเฮ้ยอะทำไรนุบ ฮะฟังเพลง ฮะฟังเพลงนี่อุตส่าห์หนีความเสียงดังมาแล้วแล้วแกต้องมาเปิดเพลงนะ ก็มันเงียบเหงาเกินไปเพื่อนนะ ใส่หูฟังสิครับหูฟังอะ ไม่เอาเพื่อนมันไม่ได้อรรถรส อรรถรสบ้าอะไรฮะใส่หูฟัง อ๋อยใส่ก็ใส่แต่ว่าไม่มีหูฟังนะ เอาไม่มีหูฟังแล้วแกซื้อโน้ตบุ๊กได้ไง ก็ของเก่ามือสอง ของเก่ามือสองด้วยเฮ้ยเฮ้ยไปเล่นดีกว่า เอ้ยกลับมาก่อนเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวมาเล่นเอง อ๋อโอเคโอเคโอเค โถ่เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเสียงดังอีกโถ่เอ้ยโอ้ยไปอยู่ไหนบ้างเนี่ยไปอยู่บ้านคุณลุงสมิธดีกว่าเฮ้ยถึงจะเป็นโรงทำอาวุธเก่าๆกลิ่นมันก็จะแปลกๆหน่อยก็เถอะเฮ้ยโถ่เอ้ย ลุงสมิธเออเอ้า ลุงสมิธหายไปไหนเอ้า ลุงสมิธ เอ้าหาย เอ้า หายไปไหนเนี่ยเออ โถ่เอ้ยก็จะมานอนหน่อย มีแต่กินถ่านแล้วกินเหล็ก ไม่ชอบเลยฮะ เฮ้ย ทำไมคุณลุงสมิธมาตั้งบล็อกเพชร กลางบ้านอย่างนี้ให้ใครขโมยมาทำไงฮะ เฮ้ยเออนั่นอะไรวะเนี่ย ดาบอะไร เออ อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันทีมคุณคุยมันเนี่ยโอ้ แกเป็นใคร ฮะ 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 ผมต้องถามคุณถามเป็นใครอะ เฮ้ย อะไร นี่แกลุกล้ำเข้ามาในบล็อกนี่แล้วแกเข้ามาฮะแกเป็นใครเฮ้ยที่นี่ไหนเฮ้ยเฮ้ย นี่มันข้างในบล็อกเพชรนี่หว่าเฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรสายลุงเต็มเลย ข้าคือผู้พิทักษ์สมบัติแห่งนี้ ข้ารับใช้คนที่ชื่อว่าสมิธฮะ อย่าบอกว่าลุงสมิธเจ้าของที่นี่เนี่ยโอ้โหเจ้าบล็อกนี่ เจ้าจักสมิธกันเหรอ รู้จักครับผมรู้จักครับเขาเป็นลุงผมเอง อืมแต่ว่านะถึงเจ้าจะเป็นหลานหรือเป็นเหลนเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าข้าไม่ให้เจ้าเข้าไปแน่นอนนะเข้าไปไหนอะเข้าไปเอาสมบัตินี่ไงล่ะฮะ โอ้ผมไม่อยากหรอกแต่คือผมมาหาลุงสมิธลุงสมิธถ่ายแล้วด้วยแต่แบบโอ้ยนี่แจ่มดีเนี่ย ถ้ามาเป็นบ้านแล้วก็เฮ้ยนี่ทั้งเย็นทั้งแบบรู้สึกแบบเหมือนนอนบนกระเบื้องเลยโอ้โห โหน่าสนใจให้ให้ผมอีกได้ปะไม่ได้เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ทำไมอ่ะผมไปอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้ยเจ้าเด็กน้อยเอ้ย ที่นี่นะคือที่สับขาดเท่านั้นเจ้านะไม่สามารถเข้าที่นี่ได้นะออกไปซะ จะออกไงอะเดินออกไปเลยออกไปเหรอ แต่ว่า ให้ผมอยู่ไหมอ่ะพอดีว่า ผมก็มีอย่างนี้เหมือนกันแต่เป็นบล็อกดินอ่ะแต่เพื่อนมันก็อยู่อ่ะ เอ้ยกลับไปขอโทษเพื่อนไปเดี๋ยวเพื่อนก็ปิดเอง โอ้ยแต่ว่าก่อนไปอะไรก่อนไปขอขอเพชรได้ปะอยากได้ของมากเลยไม่ได้หากจะออกไปจะลองฆ่าสมข้าไปก่อน โถ่เอ้ยเห็นว่า เฮ้ยเอาละ แล้ว เราเราคิดแล้วไงทำให้ผมได้สมบัติน่ะ เจ้าต้องมาลองมาลองดาบกับข้าฮะมาลองดาบกับคุณเหรอเอาจริงเหรอผมเก่งนะ เจ้าคิดว่าเขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแน่นอนนี่ นี่เลย เออ เออเอาจริงดิแน่ใจครับเพราะว่าผมเอาดาบเนี่ยเจ้าในใจแล้วจะเอาดาบไม้สู่กับข้านะแน่ใจครับผม เฮ้ยอะไรอะไรแป๊บๆอ่ะเปล่า นี่ดูดูโอ้ยดูอะไรอะไรแป๊บๆอ่ะฮะเปล่างั้นโอเคงั้นดาบเดียวโอเคไหมดาบเดียวเหรอน่าสนใจ เอาแต่ว่ามันเมื่อกี้คุณคุณเนี่ยเอานะ เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยเจ้ากู เอาหายเลย เออ เออ เอาเอาหาไปเลย ไม่น่าหยอกเล่นกับลุงเขาเลย เอาละโอ้ย อย่างนั้นก็ขอมาครอบครองนะแม่ อุ้ยยอดดาบที่โหดกว่าเยอะเลย อย่าบอกนะว่านี่เอาไว้ดาบที่ลุงสมิธเอาไว้กำราบเจ้านี่เนี่ยอืม น่าสนใจ เอาล่ะที่นี่เอาเลยว่าเป็นบ้านสำรองแล้วกันนะโอ้สมบัติอืมแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะแค่อยากจะลองดาบไปเฉยเมื่อกี้ ไม่ขโมยนะนี่ของคุณลุงสมิธ ลุงสมิธนี่ชอบแร่สายลุงมากเนี่ยแต่ก็ใช่เหรอนะเอาล่ะก็ขอให้คนไอ้ผู้พิทักษ์นี่กลับมาไวๆนะ
แล้วข้าจะกลับมา
เออดีแล้วกลับมาเฮ้ยผมไม่อยู่แล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอเค เก็บดีกว่าเฮ้ยมันนับยุ่งเลยเอาเถอะเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะแต่ว่า ต้องการที่นอนมากกว่าเฮ้ย กลับไปหาไอ้นุ้ยดีกว่าไอ้นุ๊บโอ้ยต้องการนอนดูเลยง่วงก็ง่วง กลับบ้านไปคงไม่เปิดเพลงดังเบิ่มเบิ่มอีกนะเฮ้ย ละ บล็อกตีนจ๋าพี่มาแล้วเฮ้ย ขอวาร์ปเข้าไปแต่ละกันนะเฮ้ย อาจารย์ปุ๊บ